สวัสดีค่ะ พี่วุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เสน่ห์กีฬาเรานะคะ จะมาคุยกับพี่วุฒิ Around the World กับ ฟรีสไตล์ซอคเกอร์ นั่นเองค่ะ
ช่วงไปให้ถึงฝัน สนับสนุนโดย Milo 3 in 1
พี่วุฒิคะอยากให้พี่วุฒิช่วยอธิบายเรื่องของฟรีสไตล์ซอคเกอร์กับ street soccer เนี่ยมันต่างกันยังไงนะเอาแบบชัดๆ คนดูจะได้เข้าใจ
ก็คือให้มองว่า street soccer เนี่ยก็เหมือนเสมือนว่าเป็นการเล่นบอลบนพื้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนฟรีสไตล์จะเป็นการเล่นบอลกลางอากาศคือ street ก็เป็นการฝึกบอลทึงบอลต่างๆบนพื้นให้รวดเร็วให้แม่นยำนะครับไปเรื่อยมีท่าต่างๆไขว้
อ่า
บนพื้น
อืม
ส่วนฟรีสไตล์ก็จะเป็นการเดาะบอลนะครับแล้วก็จะใช้พวกท่า อะราวเดอะเวิลด์ ขึ้นมาเป็นการไขว้บอล
อืม ค่ะ
แล้วก็พออย่างนั้นเราก็จะเอามารวมกันเวลาไปเล่นเอาไปใช้ผสมกันได้
การแข่งขันเนี่ยรู้สึกว่า street เขาจะแข่งเป็นทีม
ใช่ครับ street ก็ส่วนใหญ่มาตรฐานทั่วไปจะแข่งประมาณ 3-3 นะครับ
สามคน
แต่จริงๆจะมี1-1 2-2 3-3 ก็มีนะครับกติกาคือเน้นที่การลอดหว่างขา
ค่ะ
ถ้าลอดหว่างขาจะได้3แต้มจะได้เยอะกว่าประตูเพราะว่าจะเน้นเรื่องการใช้
อืม
skill ในการผ่านให้มีช่องทางในการไปมากกว่า
ค่ะ
ปกตินะครับส่วนฟรีสไตล์ในการแข่งขันก็จะเป็นการดวลการระหว่าง2คนนะครับมีการออกไปรอบประมาณนาทีครึ่ง
อ่า
ประมาณ3รอบนะครับ
อืมนะคะแล้วพี่คิดว่าเสน่ห์ของเจ้าฟรีสไตล์ซอคเกอร์หรือว่า
ครับ
street soccer เนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะ
ก็จะแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนฟรีสไตล์เนี่ยก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าถ้ามีการได้เล่นแล้วก็มีการเดาะบอลและมีการไขว้ขานะครับก็จะเกิดเป็นรู้สึกว่ามีความสวยงามนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ได้ฝึกไปเยอะๆสักนิดนึงก็จะได้ฝึกการใช้การคิดท่าขึ้นมาใหม่ๆก็ทำให้ได้ฝึกในเรื่องของการใช้จินตนาการ
ความคิดสร้างสรรค์
ครับผมส่วน street ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าลักษณะการนำไปใช้จะแตกต่างกันก็คืออันนั้นจะเป็นการมีการไขว้ขาบ้างแล้วก็มีการดึงบอลระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าเพื่อหลบหลีกคู่ต่อสู้ตาคู่ต่อสู้มองมาจะเกิดการแบบกระตุกนะฮะตรงนี้ก็จะผ่าน้คู่ต่อสู้ไปได้
ค่ะ โอ โอ้โห มันมีรายละเอียดอย่างนี้เองนะคะ
ครับ
และถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงหน้าสร้างพรสวรรค์เนี่ยกลับมาพี่วุฒิ Around the World ของเราเนี่ยจะมีคำแนะนำในเรื่องของ ฟรีสไตล์ซอคเกอร์ ให้ได้ชมกันค่ะ
ยิ่งไม่นิ่ง ก็ยิ่งสนุก Samsung Clip เพลินทั้งถ่ายวิดีโอคลิป และถ่ายรูปเพียง 1,190 บาท
ความสุขทางกายเมื่อไหร่ก็หาได้ แต่ความสุขทางใจต้องเริ่มจากตัวเรา เริ่มทำในสิ่งที่เรารัก ปล่อยใจไปกับกลิ่นหอมๆกับรสชาติเข้มๆของเนสกาแฟเรดครับที่เป็นตัวเรา ใช้ใจมอง และจะเห็นว่า ความสุขอยู่ที่ไหน ความสุขที่เราสร้างเอง เนสกาแฟเรดครับ
เอนฟาโกรสูตรใหม่วันนี้ดียิ่งขึ้น เอนฟาโกร A+ DHA+ เพิ่ม DHA ขึ้น 78% จากสูตรเดิม เอนฟาโกร A+
ช่วงสร้างพรสวรรค์ สนับสนุนโดย Honda Brio
นี่กำลังฝึกอยู่เหมือนกันนะคะโหกลับมาในช่วงนี้สร้างพรสวรรค์แต่ว่าพรสวรรค์ที่พี่จะสร้างให้นี่นะเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงนะพี่ไม่เป็นไร
เอาไม่ยากครับต้องเรียนผมแป๊บเดียวจริงๆได้เรียนกับผม
<laughs> วันนี้จะมาแนะนำท่าอะไรคะพี่
เป็น Cross the World ก็แล้วกันครับผม
Cross the world นะคะทำยังไงเดี๋ยวให้พี่วุฒิดูดีกว่า
ก็คือเป็นการข้ามบอลนะครับ หลักการนะครับ Cross the World นะครับให้โยนใช้มือธรรมดานะครับเบื้องต้น โยนไปให้สูงนิดนึงนะฮะ แล้วให้เช็คจุดตกมานะก็คือประมาณหน้าอกหรือลิ้นปี่เราก็ได้นะฮะอันมีการปรับเคลื่อนเล็กน้อยได้จุดที่เราจะโฟกัสนะครับ พอมาจุดตรงนี้ได้ปั๊บเราก็จะมีการ วาดขา เล็งมาจุดนี้แล้วเรา วาดขานะครับ ต่อไปเราจะต้องฝึกกระโดดนะครับพอวาดได้แล้วอาจจะว่าฝึกกระโดดก่อนก็ได้นะครับเบื้องต้นพอวาดได้ปุ๊บ กระโดดเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ให้ขาโผล่มานะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองทำดูนะฮะพอวาดปุ๊บ เราได้มันก็จะ ตั้งบอลขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้
อย่างนี้นี่เอง
ครับผม
อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งท่านะคะ Cross the world นั่นเองนะคะ
ครับผม
ค่อยๆฝึกไปทีละขั้น แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากมาเรียนกับพี่วุฒิก็ได้
ได้ครับผม
นะคะติดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะบอกว่าให้ไปดูที่เว็บไซต์ไหน
ได้ครับใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่วุฒิมากๆเลยค่ะ
ครับ
และเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะเรายังคุยกับพี่วุฒิ Around the World นะคะ กับ ฟรีสไตล์ซอคเกอร์ นั่นเอง วันนี้หมดเวลาของเสน่ห์กีฬาแล้ว เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ